สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมมีเหรียญยอดนิยมนะครับของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เพชรบุรีมาให้พี่ๆได้ชมหนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญนะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ นี่จปรนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ จัดสร้างนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยมีบล็อกนิยมนะครับ บล็อกนิยมกับบล็อกธรรมดานะครับ ไอ้ส่วนตัวตัดจะแยกเป็นกี่ตัวเนี่ยผมผมผมจำไม่ได้นะครับ แต่เหรียญนี้เนี่ย จะมีวิธีการดู อย่างที่ผมจะบอกต่อไปนี้เลยนะครับ ต่อไปนี้เลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยพี่ๆส่องมา ที่หน้าหลวงพ่อก่อนนะครับ หน้าหลวงพ่อก่อนนี่ หน้าหลวงพ่อจะเป็นแบบนี้ จะตึงๆแบบนี้ จะตึงๆคมชัด เส้นหน้าผากคมๆแบบนี้ เส้นหน้าผากคมๆแบบนี้ เห็นไหม เส้นหน้าผากคมๆแบบนี้ นี่ เห็นไหม นี่ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือจะเป็นแท่งโนนนะครับ จะเป็นแท่งโนนนะครับ นี่จะเป็นแท่งโนนเป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นเหลี่ยมนะ ตัวหนังสือท่านจะเป็นเหลี่ยมนะครับ นี่คำว่าแดงนี่โหชัดเจนเห็นไหมเป็นเหลี่ยมเด้งๆเลยนะครับ เด้งๆเลย นี่ยานวิราชเด้งเลยเห็นไหมครับ อ่ะ นี่ เห็นไหมครับ ชัดเจนมากนะครับ ชัดเจนมากนะ นี่ มาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้ ดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้นะ ที่ระลึก นี่คำว่าที่ระลึกนะครับ คำว่าที่ระลึก รับราชการนะครับ คำว่าที่ระลึกรับราชการเนี่ย ถ้าเรา ถ้าเราส่องดีๆเนี่ย แป๊บหนึ่ง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เนี่ยเห็นไหม จะเห็น จะเห็นร่องรอยเสี้ยนๆเนี่ย นี่เห็นไหม นี่ขีดนะครับ คำว่ารุ่นเนี่ยเห็นไหม สังเกตตรงนี้นะครับ นี่ นี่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  คำว่ารุ่นนะครับ ดูน้อนหนู ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะ นี่ จะแหลมทะลุมานี่เลย แต่จะ แต่จะตื้นนะครับ จะตื้น ไม่ได้แบบคมชัดเด้งเหมือนตัวเก๊นะครับ นี่เห็นไหม ไม่ได้คมชัดเด้งเหมือนตัวเก๊นะครับ แล้วก็จะมีตัวเก๊อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะถอดไม่ติดนะครับ ตรงนี้จะถอดไม่ติดนะครับ นี่ ต้องตะแคงส่องนะครับ นี่ต้องเห็นไฟหน่อย นี่เห็นไหม จะต้องตะแคงส่องนะครับ นี่จะต้องตะแคงส่องหน่อยนะครับ นี่ แล้วก็พลิกมาด้านหลังแบบนี้ พลิกมาด้านหลังแบบนี้ มาดูตัวหนังสือรายละเอียดนะครับ นี่ คมชัดมากนะครับ คมชัดมากนะครับ นี่ นี่ อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะ ถ้าเป็นบล็อกนิยมเนี่ย จะมีเส้นแตกจากเลขสามเนี่ยนะ ผ่ายันไปเลย แป๊บหนึ่ง นี่ จะมีเส้นแตกตรงเลขสามเนี่ย ผ่ายันขึ้นมานี่เลย ผ่ายันขึ้นมานี่เลยนะครับ แต่อันเนี้ยไม่มีนะครับ อันนี้ไม่มี นี่ อันนี้ไม่มีนะครับ จะเป็นบล็อกธรรมดานะครับ นี่ แล้วก็วิธีการแยกอีกอย่างหนึ่งนะครับ บางท่านเนี่ย ถ้าดูบล็อกนิยมบล็อกธรรมดาเลยเนี่ย บางทีจำไม่ได้ว่าตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเลยในตรงนี้ สังเกตดูเลขหกนะครับ ดูเลขหก แป๊บนึง นะเลขหกนะครับตัวนี้นะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนี่ย ตัวนี้ตัวนี้นะครับเลขหกตัวนี้นะฮะ นี่ เลขหกตัวนี้นะครับถ้าเป็นบล็อกธรรมดาเนี่ยหางจะงอแบบเนี้ยอย่างที่พี่ๆเห็นอยู่เนี่ยตอนเนี้ยอย่างเนี้ยแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นบล็อกนิยมนะครับเป็นบล็อกนิยมเนี่ย หางเลขหกเนี่ย จะชี้ตรงไปเฉยๆจะไม่งอแบบนี้นะครับจะชี้ตรงไปเฉยๆนะครับ นี่เห็นไหม นี่อันนี้ เป็นบล็อกธรรมดานะครับหางงอนะเลขหกหางงอแต่ถ้าเป็นบล็อกนิยมเนี่ยจะเลขหกหางตรงแค่นี้เลยนะครับแยกบล็อกนะครับนี่ต่อมานะครับก็มาดูคลิปปิ้นตัวนี้ นี่คลิปปิ้นตัวนี้นี่จะมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับบล็อกธรรมดาเนี่ยจะมีเนื้อเกินตรงนี้ นี่ตรงขอบเหรียญตรงนี้นะครับ นี่ตรงขอบเหรียญตรงนี้จะมีเนื้อเกินนะครับขี้ก็จะปิ้นๆแบบนี้ ขี้จะปิ้นๆแบบนี้นี่มีเนื้อเกินตรงนี้ตรงบนขอบเหรียญเนี่ยสังเกตดูให้ดีนะครับ นี่เห็นไหม นี่เป็นเนื้อเกินขึ้นมานะครับคีบปิ้นเหรียญนะครับจากการตัดขอบเนี่ยก็จะมีนะครับนี่แบบนี้คีบปิ้นขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ มาดูตรงนี้หูเหรียญจะเจาะปิ้นๆแบบนี้นะครับจะเจาะปิ้นๆแบบนี้จะมีบ่าเหรียญนะครับบ่าก็จะเป็นธรรมชาตินะครับนี่ตรงนี้นะครับ นี่จะมีบ่าเป็นธรรมชาตินะครับนี่มีมีบ่าเหรียญนะครับแบบนี้นะครับ นี่ ขอบตัดนะครับขอบตัดนะ นี่ก็จะตัดฉีกหักไปนะครับตัดฉีกหักไปนะครับตัดลงมาแล้วก็ฉีกหักไปนะ นี่เห็นไหม ตัดมาแล้วก็ฉีกหักไป ไม่โฟกัสเลย เห็นไหม นี่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่เห็นไหมตัดแล้วก็ฉีกหักไปนะครับตัดแล้วก็ฉีกหักไปนะครับ นี่ เห็นไหม จะตัดฉีกๆแบบนี้ถ้าตัดขาดเลยเนี่ยเก๊เลยนะครับอ่ะต่อมานะครับจุดสุดท้ายเลยที่ผมใช้ดูนะครับนี่ในโค้ดนี่โค้ดแดงคำว่าแดงเนี่ยจะเป็นโค้ดตอกนะครับจะเป็นโค้ดตอกนะ นี่เห็นไหม จะเป็นโค้ดตอกนะครับ พลิกมาด้านหลังเนี่ยจะเป็นรอยกระแทกนะครับจากการตอกโค้ดนะครับนี่เห็นไหม ชัดเจนนะครับชัดเจนนี่แบบนี้เลยแบบนี้เลยนะครับตัวหนังสือเนี่ย แบนเลยเห็นไหมนี่ตัวหนังสือแบนเลยนี่เป็นจุดที่ให้เราดูได้อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมคำว่าเจริญลาภเนี่ยเห็นไหมครับเจริญลาภเนี่ยเกิดจากนะครับเวลาวางเหรียญไว้บนพื้นที่แข็งๆนะครับแล้วตอกโค้ดจากด้านหน้าไปเนี่ย ด้านหลังเนี่ย จะแบนเลยตัวหนังสือจะแบนเลยนะครับนี่ เกิดจากแรงกระแทกจากด้านหน้านะครับตัวหนังสือแบนเลยนะครับเห็นไหมนี่เห็นไหมตอกโค้ดลงไปนะครับปึ้งนะครับตัวข้างหลังก็จะแบนเลยนะครับนี่อ่ะสุดท้ายเลยนะครับสุดท้ายเลย สังเกตดูในร่องโค้ดนะครับสังเกตดูในร่องโค้ดนะครับเนี่ย จะเป็นเส้นแบบนี้เลยจะเป็นเส้นขวางแบบนี้เลยทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ว่าจริงหรือเปล่านะครับ นี่เห็นไหม นี่ จะเป็นเส้นวิ่งขึ้นเลยนะครับแป๊บหนึ่ง นี่เห็นไหมชัดแล้วนี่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  นี่เห็นไหมตัวดอเด็กเห็นไหมดอเด็กเห็นไหม นี่จะไม่มีหัวนะจะบอกไว้ก่อนถ้ามีหัวเก๊อีกนะครับนี่เห็นไหมนี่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 โหชัดเจนเลยนะครับนี่ ต้องดูให้เป็นโค้ดตอกให้ได้นะครับนี่อ่ะก็ดูเท่านี้เลยนะครับดูเท่านี้เลยถ้าดูไม่ทันนะครับให้ย้อนกลับไปดูคลิปใหม่อีกทีนึงนะครับนี่สำหรับองค์นี้เนี่ยสวยมากนะครับต้อง แสดงความเสียใจกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับองค์นี้มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยโหสวยมากถึงจะเป็นบล็อกธรรมดานะครับผมบอกไว้เลยนะครับเหรียญนี้นี่สุดจริงนะครับสุดจริงนี่ ม่วงปี๊ดนี่ม่วงปี๊ดเดิมๆเลยเดิมๆเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพี่ๆดูแล้วเนี่ยได้ความรู้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป มาให้พี่ๆได้ชมอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอบคุณมากครับ